มากินข้าวปุ้นนะคะ พูนศิลป์ นี้เราซื้อมาห้าสิบบาทนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะ ก็เขาให้มาพอดีนะคะ ก็ใส่หมดเลย นี่คือพริกเปียก นี่คือพริกผง ก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ หมดเลย แล้วก็ผักนะคะ นี่คือ ขนมจีนน้ำกะปินะคะมีกระถินอ่อน กินข้าวปุ้นนี่ต้องกินผักเยอะๆนะคะ